สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องมินิเบลรีวิวกันอีกแล้ว วันนี้เราจะมารีวิว รีวิว รีวิวของกิน เรามาดูกันเลยว่าของกินนั้นจะเป็นอะไร มาแล้วมันกุ้ง วันนี้ของกินของเราคือมันกุ้ง มันกุ้ง มันกุ้งนี้คือ มันทำมาจากอ่าปูตัวกุ้ง ต้มน้ำอ่ะ แล้วก็เอาไปเคี่ยวเบลก็ไม่รู้รายละเอียดที่เยอะขนาดนั้นเบลว่าเบลกินเป็นอย่างเดียว อ่า แล้วก็ทีเนี้ยที่ว่าเบลเอามารีวิวเพราะว่าหนึ่งเบลเป็นคนชอบกิน ก็เลยจะซื้อติดบ้านไว้ตลอดนะคะ เพราะว่ามันกินตัดกับรสมะม่วงเปรี้ยวของเปรี้ยว แล้วก็บางบางคนก็เอาไปกินกับข้าว มันเป็นของติดบ้านไว้ อร่อยนะ ต้องลองชิม เดี๋ยววันนี้เบลจะมารีวิวว่ามันกุ้งนี้มีรสชาติยังไง และหาซื้อหากินได้ที่ไหนเบลไม่รู้ว่าภาคอื่นอ่ะเขาเรียกมันกุ้งนี้ว่าอะไรแต่ของบ้านเบลที่ปากพนังหรือคนนครศรีธรรมราชอ่ะเขาจะเรียกว่ามันกุ้งค่ะ อร่อย เดี๋ยววันนี้เบลจะมาลองชิมมันกุ้งนี้ให้ดูกับมะม่วงเปรี้ยว แบบนี้เบลซื้อมาจากกลุ่มวิสาหกิจชุมชนลุ่มแม่น้ำน้ำปากพนังนะ ของจังหวัดนครศรีธรรมราช ถ้าใครมาปากพนังอ่ะแวะซื้อได้ เดี๋ยวเบลจะขึ้นอ่าเบอร์โทรและลิงก์เพจของกลุ่มนี้ไว้ให้ท้ายคลิปนะ เรามาลองชิมกันเลย นี่ก็คือมะม่วงที่เราปอกไว้แล้ว พอดีลูกมันเล็กนิดเดียว ก็เลยได้มาแค่นี้ กับมันกุ้ง มาเปิดกินกันเลย
แต่ชอบกินเวลากินมะม่วงเปรี้ยวอะค่ะมันจะตัดรสกับมะม่วงเปรี้ยวได้ดี กินเวลาจิ้มเลยนะจับนี้แล้วก็ภาษาใต้เขาเรียกแควกเป็ดเติบภาษาใต้เรียกจิ้มแบบเยอะๆแต่ภาษาใต้เรียกแควกเป็ดเติบ
มันจะมีแบบ กลิ่นกุ้งความมันของกุ้ง เหมือนเรากินหัวกุ้งที่มันมีมันอะ ฟิวมันจะประมาณนั้น แล้วก็จะมี ความมันรสชาติติดมันติดหวานนิดๆ มันเหมาะกินสำหรับตัดเปรี้ยวได้ดี แล้วก็เหมาะกินกับข้าวสวยร้อนๆก็อร่อยนะคะ
หอมกุ้งหอมแบบหอมรู้สึกแบบสัมผัสถึงมันกุ้งมากๆ อร่อย ต้องมีติดบ้านไว้ มะม่วงมันนิ่มไปนิดนึงแต่มันเป็นมะม่วงเปรี้ยวพอกินแล้วมันมันไม่ได้เปรี้ยวจี๊ดนะมันกัดแล้วมันมีความหอมแล้วมันมีความมัน
ข้างในมันจะเป็นข้นๆแบบนี้ ข้นๆมันเหนียวไม่หกด้วยเห็นไหม กรอบแน่นมาก ถ้าเพื่อนคนไหนสนใจนะคะเบลจะทิ้งลิงก์สั่งซื้อของกลุ่มลุ่มแม่น้ำวิสาหกิจชุมชนไว้ให้ข้างล่างนะคะ และเราขึ้นเบอร์โทรติดต่อให้ตรงนี้เลยข้างล่างนี้เลย เพื่อนๆลองหาชิมดูนะลองสั่งซื้อดูสั่งซื้อก็ง่ายของอร่อยของดีของปากพนังนครศรีธรรมราช อร่อยอย่างนี้ต้องลองค่ะไว้คลิปนี้ ได้ความอร่อยไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเบลจะมารีวิวอะไรอีกนั้นกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปคลิปหน้าอาจจะมารีวิวเป็นอาหารอีกหรือของใช้ของกินหรืออย่างอื่นเราจะมารีวิวให้ดูกันนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าขอไปกินความอร่อยจากมันกุ้งต่อไหมคะไว้เจอกันบ๊ายบายติดตามกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยนะและอย่าลืมเพจมินิเบลรีวิวด้วยนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย